หากใครกำลังหาสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นดูล้ำๆดูทันสมัย สายยื่น อยากได้ยางตัน และสำคัญเป็น swing arm เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ 24 you สกูตเตอร์ไฟฟ้ากลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่มาแนะนำตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ภายใต้แบรนด์ PYTRON ชื่อว่า PYTRON 5 นะครับ จริงๆเนี่ย PYTRON Serial Number เนี่ยมีตั้งแต่ PYTRON 1 นะครับ 1 Pro 2 3 แล้วตัวปัจจุบันที่เปิดตัวคือ PYTRON 5 คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้เฟรมรุ่นใหม่ โฉมใหม่ทั้งเซ็ตได้เป็น swing arm หน้าหลังสำหรับบุคคลหรือลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องยางรั่วตัวนี้นะครับได้เป็นยางตันสมใจแน่นอน เดี๋ยวก่อนจะไปถึงการบรรยายหรือการรีวิวทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะคุยเรื่องของสเปคเบื้องต้นก่อนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวมอเตอร์ 500 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 10 แอมป์ ความเร็วทำได้ที่ 30-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักผู้ขับขี่ แล้วก็ระยะทางที่ใช้ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ตามความต้องการที่ต้องการใช้ได้เลยนะครับ ตัวโหมด 1 ความเร็วนะครับ สูงสุดที่มา 15 นะครับ โหมด 2 อยู่ที่ 25 แล้วก็โหมด 3 ไม่เกิน 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทางขับขี่นะครับอยู่ที่ 30 ไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 22 กิโลกรัม ล้อที่ให้มาเป็นล้อยางตันนะครับ ทั้งหน้าและหลังขนาดอยู่ที่ 9.5 นิ้ว ตัวเบรกนะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์เบรกก้ามเบรกทางด้านซ้ายมือกดลึกๆไปก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ ส่วนระบบโช้คเป็นระบบโช้ค swing arm ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบชุดไฟมีไฟหน้า LED รวมถึงไฟหลัง LED แบบนี้ติดตั้งมาให้แล้วเพราะนั้นเนี่ยในช่วงเวลากลางคืนเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนไฟข้างๆนะครับไฟ LED สีน้ำเงิน ทั้งซ้ายและขวาเขาจะเปิดไว้ตลอดเวลา เหมือนเป็น daytime running light ครับ หากเปิดตัวรถอยู่นะครับ เข้ากับตัวรถดูทันสมัยนะครับ โครงเฟรมของตัวรถเป็นโครงเฟรมอลูมิเนียมนะครับรองรับน้ำหนักผู้ขับขี่ได้สูงถึง 120 กิโลกรัม ขนาดกลางออกความกว้างอยู่ที่ 51 เซน ยาวที่ 115 เซน แล้วก็สูง 123 เซนนะครับ แล้วก็สามารถพับเก็บได้การหักพับลงมาแล้วนะครับ กว้างเท่าเดิม 51 เซน ความยาวที่ 115 เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 50 เซน หน้าจอโชว์ 1 เรื่องของความเร็วนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ แบตเตอรี่ ระยะทางไมล์รวมนะครับ จะโชว์อยู่ประมาณนี้เนาะ จะมีปุ่ม power เพียงกดค้าง 2-3 วิเพื่อเปิดปิดตัวรถได้ทันทีนะครับ ปุ่ม 3 ขีดเปลี่ยนเกียร์นะครับเปิดปิดไฟกดตัว 3 ขีดค้างนะครับจนมีไฟสีน้ำเงินแสดงขึ้นมาก็เป็นการเปิดไฟทั้งหน้าและหลังและด้านข้างตัวรถเรียบร้อยนะครับ กดนิ้วโป้งลงไปนะครับรูปแบบนี้เลยนะครับหากเป็นความเร็วอยู่ที่ความเร็วที่0นะครับกดคันเร่งจะไม่ไปนะครับเป็น safety ประเภทหนึ่งต้องมีการ take ตัวหรือถีบตัวออกไปก่อนหรือว่าเป็น kick start นะครับถึงเติมคันเร่งตัวมอเตอร์ถึงปล่อยพลังงานไฟฟ้าออกมานะครับเผื่อลูกค้าบางคนเผลอไปเหนี่ยวรั้งคันเร่งในระหว่างที่รถจอดอยู่รถก็จะไม่ไปนะครับ ตัว PYTRON 5 นะครับเป็นสกูตเตอร์สายยืนรูปแบบฐานเหยียบเป็นพื้นยางแล้วก็มีตัวกิ๊บกันลื่นนะครับมีฐานพักเหยียบด้วยนะครับเวลาเล่นเราก็อาจจะขาฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ถนัดอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็แล้วแต่แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถค้ำกับตัวฐานเหยียบนี้ได้เลยนะครับการออกแบบดีไซน์ขาตั้งเป็นเหมือน shark fin ปลายตรงนี้ครับใช้ขาถีบลงมาแล้วก็ตั้งขาตั้งซึ่งสะดวกและง่ายยิ่งขึ้นนะครับพอร์ตชาร์จไฟจะอยู่ตรงปลายฐานพักเหยียบเปิดจุกยางแล้วก็สามารถเสียบเข้ามาที่จุดตรงนี้ได้เลยแล้วเสียบชาร์จไฟ AC บ้านได้เลยครับ PYTRON 5 นะครับตัวคอจะไม่สามารถปรับความสูงต่ำได้แต่เป็นสกูตเตอร์สายยืนคอ fix ซึ่งคอ fix จะให้ความนิ่งเสถียรขับและมั่นคงนะครับ แล้วก็จะพับจากด้านหน้าตามรูปแบบนี้นะครับ วิธีการพับง่ายๆแค่การหมุนนะครับหมุนให้สุดนะครับเพื่อคลายเกลียวออกมาจนเห็นว่าปลายหลุดออกจากตัวข้อของตัวพับคอดึงสลักด้านหลังตรงนี้ครับขึ้นมาง่ายๆนิดเดียวครับแล้วก็พับตัวคอมารูปแบบนี้เลยนะแล้วมีตัวตะขอเกี่ยวตรงนี้ออกมาแล้วก็สามารถยกได้เลยนะครับพับสะดวกนะครับ การกางก็เช่นเดียวกันครับ ดึงตะขอเกี่ยวนี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็หมุนตัวของเกลียวเข้ากับตัวช่องของตัวข้อพับหลังจากนั้นเราก็สามารถเดินทางไปต่อได้แล้วนะครับ มาสรุปนะครับสำหรับเจ้าตัว PYTRON 5 แล้วเหมาะกับใครแล้วเหมาะกับลักษณะการใช้งานแบบไหนนะครับก็ยังย้ำจุดยืนนะครับว่าตัวนี้เป็น Body frame รุ่นใหม่ของสายยืนที่ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาดูทันสมัย มีไฟมาให้แล้ว LED ข้างๆ ไฟหน้าไฟหลังมาให้แล้ว และได้ swing arm นะครับ ได้เป็นยางตันหน้าหลังหมดปัญหาเรื่องยางรั่ว ground clearance โดยรวมถือว่าค่อนข้างสูงกับสกูตเตอร์สายยืนทั่วไป บวกกับ swing arm ลูกค้าสามารถจ้ำจากฟุตบาทลงถนนได้ เป็นข้อได้เปรียบของ swing arm jump ลงมาเนี่ยก็ยังไม่รู้สึกว่าแข็งแล้วก็ได้เป็นยางตันด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ ก่อนที่ฝนจะมาผมจะรีบพูดให้จบก่อน <laughs> ใครที่จะมองหาสกูตเตอร์หน้าตาดูล้ำสมัยนะครับ มอเตอร์กำลังวัตต์ 500 วัตต์ใช้งานทางเรียบขึ้นทางชันนะครับพื้นฐานมาสัก 15-20 องศาไปได้สบายๆ ทนๆ ถึกๆ ยางไม่รั่ว สายพกพานะครับ ต้องการพับเก็บขึ้นรถลงหลังรถนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีแน่นอนนะครับ การรับประกันสินค้าเช่นเดิมนะครับ ตัวรถระบบไฟแบตเตอรี่ 1 ปีนะครับ ที่ชาร์จ 6 เดือน พร้อมบริการหลังขายทีมงานช่างผู้ดูแลผู้ชำนาญนะครับ หากติดขัดอะไรก็สามารถนำเข้าบริการที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ก็ขอฝากเจ้าตัว PYTRON 5ไว้ด้วยแล้วกันครับ หากสนใจก็ติดต่อช่องทาง ทิ้งไว้ตามนี้เลยนะครับ แล้วมีข้อมูลสอบถามอะไรก็ติดต่อมาที่ช่องทางนี้เลยครับ โอเคครับ แล้วเจอกันครับสกูตเตอร์ไฟฟ้า 24YOU สวัสดีครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วฝนมาแล้ว บางทีลูกค้าใช้อย่างเช่นPYTRON 1หรือ Sealup บางรุ่น request อยากได้ยางตันแล้วมีการมาปรับแล้วมาเปลี่ยนใส่ยางตันไป ใช้ไปสักพักหนึ่ง ไม่ไหวมันแข็งเกินไป บางดีไซน์ของตัวสกูตเตอร์บางรุ่นไม่เหมาะกับการใช้ยางตันนะครับ ไม่ได้ดีไซน์มันเพื่อใช้ยางตันอยู่แล้ว พอเอาไปใช้เนี่ยมันใช้ได้แหละครับ แต่ว่าลูกค้าจะไม่มีความสุขในการใช้งานเพราะมันจะกระด้างมากๆ แต่ตรงนี้ดีไซน์มาเพื่อรองรับไว้กับยางตันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าใช้กับตัว PYTRON 5 แล้วเป็นยางตันเนี่ย ลูกค้าจะไม่ต้องกังวลยางรั่วแล้วก็ใช้งานได้อย่างมีความสุขแน่นอนนะครับ